สุดสมถะ เวียร์ ศุกลวัฒน์หลบความวุ่นวายในเมืองกรุง ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เป็นพระเอกที่ชอบความเรียบง่าย และรักธรรมชาติมากๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดหนุ่มเวียร์ตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่ ที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่าย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ภาพบ้านและบรรยากาศการทำบุญบ้านของเวียร์ได้รับการเผยแพร่จากเพจตาวีฟาร์มเขาใหญ่ตะเวฟาร์มเขาใหญ่ พร้อมข้อความไว้ว่า งานบุญขึ้นบ้านใหม่ตาเวียอยู่ดีมีเฮงเดอร์ ตาวีฟาร์มขอต้อนรับตาเวีย มาเป็นเพื่อนบ้านมาเป็นคนเขาใหญ่แล้วนะ พี่เวียคือดาวเคียงดินจริงๆ ที่สร้างบ้านไม้แนวพื้นบ้าน ใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาติ เพราะพี่แกปลูกไม้ป่ารอบบ้านไว้เยอะมาก เห็นแววตาพี่เวียวันนี้แล้วมีความสุขจริงๆ สุขรอบตัวที่บ้านตาเวีย